ค่ำคืนอันเงียบงันของเชียงรายปกคลุมเราด้วยความมืดมิดที่หนาวเหน็บ ถนนที่ทอดยาวราวกับเส้นด้ายเก่าแก่ คดเคี้ยวไปตามป่ารกชัฏข้างทาง แสงไฟหน้ารถของเราสาดส่องตัดผ่านม่านหมอกจางๆ ที่ลอยเอื่อยลอยต่ำ สร้างบรรยากาศที่ทั้งชวนให้หลงใหล และน่าขนลุกไปพร้อมกัน ปลายทางของเราคือบ้านไม้สักโบราณอายุ100 ปีที่เลื่องลือเรื่องความเฮี้ยน ไม่มีใครในเมืองนี้ที่จะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของบ้านหลังนี้ เสียงกระซิบกระซาบของผู้คนในตลาดและตามร้านกาแฟ บอกเล่าถึงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ภายใน ความเจ็บปวดที่ยังคงหลงเหลือ และพลังงานบางอย่างที่ไม่มีวันดับมอดแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด มันคือจุดหมายปลายทางของเรา กลุ่มคนล่าท้าผี ผู้ไม่เคยย่อท้อต่อความท้าทายใดๆ พฤกษ์เป็นผู้ขับรถ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ลีน่าที่นั่งอยู่เบาะหลังข้างกันนั้นเงียบผิดปกติ สายตาของเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับกำลังมองหาสิ่งที่ไม่อาจมองเห็น นนท์ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำลังตรวจสอบเครื่องมือต่างๆ อยู่ในมือ และอาร์ตผู้ชอบสร้างเสียงหัวเราะเพื่อลดความตึงเครียด แต่คืนนี้เขากลับเงียบกริบ เราทุกคนต่างรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความเชื่อ แต่เป็นการก้าวเข้าสู่มิติที่ซ่อนเร้นบางอย่าง ความตื่นเต้นปะปนกับความหวาดระแวง เป็นคลื่นที่ถาโถมอยู่ในใจของพวกเราแต่ละคน เมื่อบ้านหลังนั้นปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเรา ท่ามกลางความมืดมิด เงาตะคุ่มขนาดใหญ่ของมันทอดตัวอยู่ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาเพียงบางส่วน มันให้ความรู้สึกราวกับถูกจ้องมองจากเบื้องลึกที่สุดของความมืดมิด และเราก็รู้ทันทีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่ไม่อาจลืมเลือน รถจอดสนิทใต้ต้นลำพูขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาครึ้มๆจนดูน่ากลัว มีใครบางคนบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องลงจากรถแล้วก้าวเข้าสู่ขอบเขตของความลึกลับ บ้านไม้สักหลังใหญ่ที่เคยโอ่อ่าสง่างาม บัดนี้ยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยว ผุกร่อนไปตามกาลเวลา แต่ยังคงไว้ซึ่งร่องรอยของความยิ่งใหญ่ในอดีต เราเดินฝ่าดงหญ้ารกชัฏ ก้าวผ่านรั้วไม้ที่หักพัง กลิ่นอับชื้นของไม้เก่าและดินชื้นลอยเข้ามาปะทะจมูก ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ ไม่ใช่เพียงเพราะอุณหภูมิภายนอกที่ลดต่ำลง แต่เป็นความเย็นที่ราวกับมาจากภายในจิตวิญญาณบางอย่าง ประตูไม้บานใหญ่ถูกงัดเปิดออกไปก่อนหน้านี้แล้ว คงเป็นพวกวัยรุ่นที่ลองของ แต่ก็คงไม่มีใครกล้าอยู่ต่อนานนัก ภายในบ้านมืดสนิทราวกับความมืดได้กลืนกินทุกสิ่งจนหมดสิ้น เราเปิดไฟฉายส่องสำรวจไปรอบๆ ลำแสงจากไฟฉายเต้นระริก กระทบกับผ้าคลุมสีขาวโพลนที่ปกคลุมเฟอร์นิเจอร์เก่าๆไว้นับร้อยชิ้น ราวกับร่างไร้วิญญาณที่ยืนอยู่เต็มห้อง พื้นไม้สักลั่นเอียดอาดทุกครั้งที่เราก้าวเดิน เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถงที่ว่างเปล่า ราวกับมีใครอีกคนกำลังเดินไปพร้อมกับเรา ความรู้สึกถูกจ้องมองเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกเหมือนมีลมหายใจอุ่นๆ รินรดอยู่บนต้นคอ นนท์เริ่มติดตั้งกล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์วัดพลังงานต่างๆ รอบห้องโถงใหญ่ พฤกษ์เดินสำรวจไปรอบๆ อย่างใจเย็น ในขณะที่ลีน่ายืนนิ่งอยู่ที่จุดเดิม ใบหน้าของเธอซีดเพือด เธอรับรู้ถึงพลังงานที่มองไม่เห็นได้ดีกว่าใครทั้งหมด มีใครบางคนพยายามจะปลอบใจเธอว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย เราทุกคนอยู่ที่นี่ด้วยกัน แต่สายตาของลีน่านั้นดูเลือนลอย ราวกับกำลังมองเห็นในสิ่งที่พวกเราไม่อาจมองเห็น หลังจากติดตั้งอุปกรณ์เสร็จสิ้น พวกเราก็แยกย้ายกันสำรวจคนละชั้น นนท์อยู่กับอุปกรณ์ที่ชั้นล่าง ในขณะที่พฤกษ์อาร์ตและลีน่าขึ้นไปสำรวจชั้นบน บันไดไม้สักขนาดใหญ่ที่ทอดขึ้นไปยังชั้นสองส่งเสียงครวญครางทุกครั้งที่น้ำหนักของเรากดทับ ลมเย็นเยือกที่ไม่มีแหล่งที่มาพัดโชยมาเป็นระยะระยะทำให้ขนลุกซู่ไปทั่วทั้งร่าง บรรยากาศบนชั้นสองนั้นยิ่งน่าขนลุกกว่าชั้นล่างมาก ห้องนอนเก่าหลายห้องเรียงรายอยู่สองฝั่งทางเดิน ประตูบางบานเปิดอ้าทิ้งไว้ บางบานปิดสนิท ราวกับมีใครอยู่ในนั้น มีใครบางคนรู้สึกได้ว่ามีพลังงานบางอย่างเข้มข้นขึ้นในห้องที่อยู่สุดทางเดิน พฤกษ์เดินตรงไปที่ห้องนั้นก่อนใครเพื่อน เราก้าวเข้าไปในห้องที่ดูเหมือนจะเป็นห้องนอนของเด็กเก่าแก่ห้องหนึ่ง มีเปลเด็กไม้เก่าคร่ำครือตั้งอยู่กลางห้อง ตุ๊กตาผ้าเก่าๆวางทิ้งอยู่บนพื้นข้างเปล สภาพของตุ๊กตาตัวนั้นดูเก่าและทรุดโทรมจนน่าใจหาย มีใครบางคนบอกว่าลองวัดค่าพลังงานดูสิ ทันทีที่นนท์ยกเครื่องวัด EMF ขึ้นมา มันก็ส่งเสียงดังขึ้นทันที ค่าพลังงานพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ ขณะที่ลีน่าก้าวเข้าไปใกล้เปลเด็กมากขึ้นเท่านั้น เธอก็เริ่มตัวสั่น มีน้ำตาคลอเบ้า เธอพูดขึ้นมาเบาๆว่า เด็กคนนี้ต้องเหงามากแน่ๆ มีใครบางคนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่พัดผ่านใบหน้า
ทุกคนได้ยินไหม ทันใดนั้น ประตูก็ปิดลงอย่างช้าๆ ทำให้เราตกใจสุดขีด เราทุกคนได้แต่ยืนนิ่ง ราวกับถูกตรึงด้วยอะไรบางอย่าง แล้วเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง จากห้องตรงข้าม พร้อมกับเสียงของอะไรบางอย่างที่ล้มลงดังตุบ อาจตกใจมากจนต้องรีบออกไปดูห้องนั้นทันทีพฤกษ์ตามไปติดๆขณะที่ลีน่ายังคงยืนนิ่ง จ้องมองที่เปลเด็กอย่างไม่ละสายตา เราเข้าไปในห้องตรงข้าม ก็พบว่ามีหนังสือเก่าเล่มหนึ่งตกอยู่บนพื้น มันเป็นสมุดบันทึกเก่าแก่ สภาพเก่าแก่จนกระดาษเริ่มเป็นสีเหลือง เมื่อเปิดออกดู ปรากฏเป็นลายมือวัดๆของหญิงสาว ที่เขียนบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเธอ และเรื่องราวความรักของเธอ กับชายหนุ่มคนหนึ่งที่บ้านหลังนี้ มีรูปวาดดอกไม้เล็กๆ น่ารักประดับอยู่ทุกหน้า และข้อความที่บ่งบอกถึงความสุข ความเศร้า และความเหงาของเธอ มีใครบางคนพูดขึ้นว่า ที่นี่มีเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังซ่อนอยู่ พลันสายตาของพวกเราก็เหลือบไปเห็นสร้อยคอรูปหัวใจเงินเล็กๆ ตกอยู่ข้างใต้เตียงเก่าแก่ที่ผุพัง ราวกับว่ามันเพิ่งจะหล่นลงมาในเวลานั้น พฤกษ์เอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมา จังหวะที่มือสัมผัสโดนสร้อยคอ พฤกษ์ก็ถึงกับสะดุ้งตัวโยนด้วยความเย็นเยือกที่ส่งผ่านจากสร้อยขึ้นมาถึงมือ ราวกับว่าสร้อยคอนั้นถูกแช่แข็งมาเป็นเวลานาน ความลึกลับของสร้อยคอรูปหัวใจทำให้เราพากันกลับมาที่ห้องโถงชั้นล่างอีกครั้ง นนท์พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ จากสมุดบันทึกเก่าที่พบ และรูปถ่ายเก่าๆที่ประดับอยู่บนผนัง ซึ่งเผยให้เห็นภาพหญิงสาวสวยคนหนึ่งกับชายหนุ่มที่ดูอบอุ่นคนนั้นในอดีต เราพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทันใดนั้น เครื่องวัด EMF ของนนท์ก็ส่งเสียงดังลั่นอีกครั้ง ค่าพลังงานพุ่งสูงเกินขีดจำกัด หน้าจอแสดงผลติดขัด จนไม่สามารถอ่านค่าได้ แสงไฟในบ้านที่เคยริบหรี่ก็ดับพรึบลงทันที ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือเพียงแสงไฟฉายของเราเท่านั้น ที่สาดส่องไปมาอย่างไม่เป็นระเบียบ พลัน ความเย็นเยือกก็พุ่งเข้าใส่เราจากทุกทิศทุกทาง ราวกับว่าอุณหภูมิทั่วทั้งบ้านลดลงอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบแผ่วเบา ราวกับมีใครกำลังพูดอยู่ข้างหู แต่จับใจความไม่ได้ แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้โหยหวนของผู้หญิงที่ดังมาจากชั้นบน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทรมาน และสิ้นหวัง ราวกับเสียงกรีดร้องจากส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณ อาจเริ่มตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ลีนาทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ขณะที่พฤกษ์พยายามจะเรียกสติพวกเราไว้ มีใครบางคนพูดขึ้นว่า เราต้องหาต้นตอของเสียงนั้นให้เจอ เราเดินตามเสียงร้องไห้ขึ้นไปที่ชั้นสอง ความเย็นเยือกยิ่งเพิ่มขึ้นทุกก้าวที่เดินไป ถึงห้องที่พบสร้อยคอเมื่อครู่นั้น เสียงร้องไห้ก็ยิ่งดังขึ้นจนแสบแก้วหู ภายในห้องนั้น เราเห็นเงาร่างชางๆของหญิงสาวยืนอยู่กลางห้อง เธอสวมชุดไทยโบราณสีขาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และดวงตาของเธอจ้องมองมาที่เราอย่างไม่เป็นมิตร ทันใดนั้น ภาพในอดีตก็ฉายซ้อนขึ้นมาในความคิดของลีนาราวกับเธอดุกถึงเข้าไปในห้วงเวลาเหล่านั้น เธอเห็นหญิงสาวในชุดไทยคนนั้นกำลังยืนรอใครบางคนด้วยความหวัง ในห้องนั้นมีใครบางคนเดินเข้ามา แล้วพวกเขาก็โต้เถียงกันอย่างรุนแรง หญิงสาวพยายามจะอธิบายบางอย่าง แต่ชายหนุ่มไม่ยอมฟัง แล้วชายหนุ่มก็ผลักเธอออกไปแรงๆ จนเธอหัวฟาดกับขอบหน้าต่างมาให้เสียงดังสนั่น ร่างของเธอแน่นิ่งลงไปทันที เลือดสีแดงฉานค่อยๆไหลอาบพื้นไม้สัก ความเศร้าโศกเสียใจอย่างรุนแรงและปวดร้าวที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้น ยังคงอบอุ่นอยู่ในอากาศ ลีนาส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ราวกับว่าเธอคือหญิงสาวคนนั้นที่กำลังประสบเหตุการณ์นั้นอยู่ พฤกษ์เข้าไปประคองเธอไว้ แล้วภาพความทรงจำที่ลีนาเห็นก็หายไปในทันที แต่ความรู้สึกที่ยังคงหลงเหลืออยู่นั้นก คือความอาฆาตแค้นที่ยังคงคุกรุ่นไม่จางหาย เงาร่างของหญิงสาวคนนั้นค่อยๆเลื่อนหายไป แล้วสิ่งของต่างๆในห้องก็เริ่มล้มคลืนลงมาอย่างไม่มีสาเหตุ เสียงไม้ลั่นประหลาดดังไปทั่วทั้งบ้าน ราวกับว่าตัวบ้านกำลังจะพังถล่มลงมา ความรู้สึกกดดันหนักอึ้งบีบคั้นเราจนหายใจไม่ออก
ความจริงที่ปรากฏเบื้องหน้าเรานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องเล่าใด ๆ ที่เคยได้ยินมา หญิงสาวผู้น่าสงสารคนนั้นถูกฆาตกรรมโดยคนรักของเธอเอง ความรู้สึกของความอยุติธรรม และความเจ็บปวดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ทำให้วิญญาณของเธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้ บ้านหลังนี้คือที่คุมขังเธอไว้ตลอดกาล เราพยายามจะออกจากห้องนั้นให้เร็วที่สุด แต่ประตูห้องกลับถูกปิดตายสนิทจากภายใน ราวกับมีใครบางคนไม่ต้องการให้เราออกไป ความรู้สึกของการถูกจองจำเริ่มคุกคามเราจากทุกทิศทาง มีเสียงเคาะดังจากผนังข้างๆ แล้วเราก็หันไปมองมัน ปรากฏเป็นรูปถ่ายที่แขวนอยู่บนผนัง มันตกลงมาที่ผืนแล้วแตกกระจายเป็นเสียงๆ แล้วเราก็รู้สึกได้ถึงแรงลมเย็นเยือกที่พัดผ่านตัวเราไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความรู้สึกที่เหมือนมีใครบางคนกระซิบที่ข้างหูว่า ไม่ปล่อยให้ไป แล้วเสียงหัวเราะอันเย็นเยือกก็ดังขึ้น พร้อมกับการเปิดประตูห้องเองโดยอัตโนมัติ ราวกับว่าเราได้รับอนุญาตให้ไป แต่ก็ด้วยการเตือนว่าอย่ากลับมาที่นี่อีกเลย เราวิ่งหนีออกมาจากบ้านไม้สักหลังนั้นอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย ความมืดมิดยามค่ำคืนของเชียงรายยังคงปกคลุมเรา แต่ความมืดในใจเรานั้นหนักอึ้งกว่ามาก เรามาถึงรถแล้วรีบสตาร์ทรถออกไปจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุด โดยไม่สนใจที่จะเก็บอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้คืน เราขับรถออกมาไกลพอสมควร แล้วจึงได้จอดพักริมถนนข้างทาง เพื่อสงบสติอารมณ์ ความเงียบที่แท้จริงกลับมาปกคลุมเราอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิม ทุกคนนั่งนิ่งอยู่ในรถ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ ลีน่ายังคงนั่งตัวสั่นสะอื้นเบาๆ พฤกษ์มีสีหน้าซีดเพือดไม่ต่างกัน อาร์ตหลับตาแน่น ราวกับพยายามจะลืมสิ่งที่เพิ่งเห็นไป และนนท์ได้แต่กุมมือตัวเองแน่นเขย่าส่ายหัวไปมาอย่างไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เราทุกคนต่างรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขาน แต่มันคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปตลอดกาล การล่าท้าผีครั้งนี้ได้เปิดเผยความจริงอันน่าสลดใจ และปลดปล่อยความโศกเศร้าที่ถูกจองจำมานานหลายทศวรรษ เราไม่รู้ว่าวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นจะไปสู่สุคติได้หรือไม่ แต่เราก็หวังว่าเธอจะพบความสงบในที่สุด ก่อนที่เราจะขับรถออกไปจากที่แห่งนั้นอย่างเงียบๆ มีใครบางคนหันกลับไปมองบ้านไม้สักหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วแสงเทียนดวงเล็กๆ ก็สว่างขึ้นที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านหลังนั้น ราวกับเป็นการส่งสัญญาณบอกลา จากผู้ที่ถูกจองจำอยู่ภายในบ้านตลอดกาลว่า เรื่องราวของเธอจะยังคงอยู่ และถูกจดจำไปตลอดไป